สวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ ช่างบอลวันนี้ก็จะมาลองต่อนกดินใส่สูตรลำโพงเบิ่งครับผม ก็ ปากคืนก็ อ้อมไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ อ่าหลักคืนเขาก็ ลองคืนไหมครับผมเอ่อเฮ็ดเปลี่ยนแบบเอ่อ ห่วงสองชั้นครับผม นี่ครับ ห่วง ทองเหลืองสองชั้นครับผม นี่ครับ ทุกหลักเลยครับ เป็นห่วงห่วงทองเหลืองสองชั้นครับผม นี่นะครับผม ลองมึงครับ ก็ใส่นกต่ออัน ครับผม สวัสดีแล้ว สวัสดีครับ โอ้ยเว้าบ่ถูกเลยครับผมมื้อนี้ เฉลยครับผม ผมใส่บลูทูธครับผมนี่ครับ ผมใส่โทรศัพท์เนาะครับเนาะบลูทูธ อันนี้ก็เป็น นกหล่อครับ บินมาคูอยู่นี่ครับ แล้วบินลงมาเลยครับผมโอ้ย ติดเต็มคอครับพี่น้อง เป็นบ่วงไม้ครับผม นี่แหละครับคืนช่างบอลครับผม โอ้ย ได้ขี้โม้ให้ลูก <laughs> อาจารย์ฟังนะครับผม เป็นอัน ห่วงทองเหลืองสองชั้นครับผม เต็มคอครับผมพี่น้อง ครับ นกตัวนี้มาฮอดก็ ปาดหลายสนับปีกครับอาจารย์ อุ้ยสุดยอด หุ่นห้องอู้อู้ครับตัวผู้แน่นอนครับตัวนี้ ลายสนับปีกที่จัดครับผม วดินลูกวดิน โอ้มีเสียนซอผมครับผมนี่ครับ สนับปีกแตกมันงามอีกครับผม โอ้งาม ติดเต็มคอครับผม นี่ครับ ลงมาคู่สองเทียครับผม นี่ครับอาจารย์ โอ้ได้ผลครับห่วงสองชั้นครับผม นี่ครับคุณนะ ยี่สิบเอ็ดบ่วงครับผม สนใจติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับเนาะ นี่ครับ ได้จับขาแล้วครับ ถ่ายรูปด้วยเฮา เดี๋ยวด้วยครับ ขอวาง แป๊บนึงครับ สูตรลำโพง ดินธรรมดาครับนกไม้ นี่ครับผม ช็อตเด็ดครับ เวลานี่ก็ห้าโมงแล้วครับอาจารย์ ตัวนี้ตัวไม้ก็จะเป็น คู่ตัวที่ว่าผมได้ที่ต่อพะเนียดเนาะครับเนาะอาจารย์ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวที่คู่ของเขาครับ เดี๋ยวจับตะเขียบตูดเบิ่งครับ โอ้ยจะดินลูก เต็มคอครับเต็มคอ เต็มคอครับพี่น้อง นี่เพียงใด หลุดบ่บัดเนี่ยบ่หลุดบัดเนี่ยอาจารย์ บ่หลุดแล้วครับผม <laughs> จัดไปครับผมโอเคครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบอลแน่นอนครับเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมสนใจขึ้นก็ สั่งได้ครับผมสูตรใหม่ครับผม เป็นห่วงสองชั้นครับผม บ่มีหลุดบาดเนี่ย จัดไปเลยครับอาจารย์ <laughs> เบ้ยหมานแล้วครับพี่น้องเอ้ยหมานแล้ว ลายงามขนาด นี่ครับไปเข้ากรงมาเนี่ย เก็บครับเก็บ เก็บไว้แล้วขันแล้วจังแบ่งให้พี่น้องเขาครับผม จัดไปครับผม สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ยครับพี่น้อง ออกกระเป๋าซ้ำครับนี่ โอ้ยแล้วใส่กระเป๋าเงินไว้ครับ <laughs> ใส่กระเป๋าอัน นี้ไว้ครับผัดหูดซีบไปเนี่ยอาจารย์ ถึกแล้วนะ โอ้ยกำลังมาเจียน เก็บบ่วงสั่น โอ้ยเซ็งเด้อาจารย์ ขาดสิบ่แม่นของเราบ่เบิ่งดูครับอาจารย์ผม โอ้ยมาสัวแท้เจ้าของเนี่ยเบิ่งดู บินออกต่อหน้าต่อตาแม่อาจารย์กำลัง นี่แม่ครับบินปึ้งออกไปนี่นะครับนี่แม่ โอ้ย เสียงกลางเสียงบ่ใหญ่ดอกครับเสียงนกตัวเนี้ย โอ้ยกระเป๋าเฮงสวยเอ้ยเบิ่งดูอาจารย์ มันก็ออกแล้วครับ โอ้ยอุตส่าห์ นกล้อมาครับ ต่อลำโพงอย่างดีที่ต่อลำโพงหันเนาะครับเนาะโอ้ยมีบัวเต็มอย่างดี กำลังมาจะ โอ้ยกำลังมาจะ เฮ็ดบ่วงสั้นครับเป็นบ่วงสองชั้นครับนี่ กำลังว่าจะเก็บบ่วงอาจารย์ โอ้ เอาเอาครับ โอ้ยความผิดพลาดของผมครับเบิ่งดูเอาใส่กระเป๋าไว้ โอ้ยเผาทิ่มกระเป๋าไว้นี่ ตาย มึงดูอาจารย์หุดซิบหุดซิบไว้หุดซิบไว้อย่างดี มึงดูอาจารย์ เก็บลำโพงเก็บโทรศัพท์ไว้ในนี่แล้วครับ บินออกต่อหน้าต่อตาครับผม โอ้ยอยากฮ้องอยากไห้ ช่างบอลเซ็งชิบหายได้มื้อนี่ เอาเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ครับ โอ้ย นอนหลับบ่น้อผมมื้อนี้ เอาครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ปล่อยนกฟรีๆ ครับผมสวัสดีครับ